สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะครูปูก็จะมาระบายสีให้ชมกันต่อนะคะ เราจะมา วาดระบายผมกันนะคะ โครงหน้าของเธอนะคะจะออก มีความ ครูปูก็มาระบายต่อเลยนะคะ ช่วงโครงหน้านะคะ จะลงแสงเงานะคะ ใต้คางนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ ช่วงกรามนะคะจะแบบ จะเน้นช่วงกราม นะคะ เป็นเหลี่ยมหน่อยนะคะขึ้นมานะคะ เดี๋ยวครูปูจะมาระบายสี ให้ชมกันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็ลองย้อนกลับไปดู คลิปที่แล้วนะคะครูปูได้ลงสีใบหน้านะคะ ไว้ เรียบร้อยแล้วก็มาลง สี ผมกันนะคะ เราจะมาลงสีผมกันนะคะ สีดำนะคะใช้สีดำผสมน้ำตาลนะคะ เราก็ ลงไปเลยนะคะ ระบาย สีผมเลยนะคะ เว้นช่วงต่างหูไว้ด้วยนะคะ จะมีช่วงต่างหู เน้น โครงหน้านะคะให้ชัดเจนนะคะ ครูก็จะลงสี ใบหน้า ผม นะคะ ลงช่วงผม เว้นต่างหูไว้นะคะ ช่วงต่างหู แล้วก็ค่อยๆลง ใช้สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล ผสมดำ ลง พื้น ผมไว้ นะคะ ช่วงใบหูด้วยนะคะ อย่าลืมลงสีเนื้อ ช่วงใบหูนะคะ ลงสีเนื้อช่วงใบหูด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ครูก็จะลงเพิ่ม ช่วงใบหูนะคะ เน้นขึ้นมา ช่วงคอนะคะ แล้วก็ ระบายเพิ่มเติมนะคะ ใต้คอ เน้นสีน้ำตาลแดงนะคะ ช่วงคาง ขึ้นมา ลงสีน้ำตาลแดง ตรง กรอบหน้านะคะ เน้นช่วงสันจมูกด้วยนะคะ ระบายให้ผสมกลมกลืนกัน ครูจะใช้พู่กันเบอร์ใหญ่ดีกว่านะคะ จะได้ระบาย ช่วงผมได้รวดเร็วนะคะ ก็จะลง ช่วงผมนะคะ ระบายช่วงผม ลงสีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้มนะคะ ผสมสีดำ ใช้พู่กันเบอร์ใหญ่นะคะ ในพื้นที่กว้าง จะได้ระบายได้ทั่วอย่างรวดเร็ว ลงช่วงผมไปก่อนนะคะ เน้นช่วงสี ดำนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเน้นสีดำขึ้นมานะคะ ช่วงผม เน้น ช่วงสีดำขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ลง ช่วงผม ครูปูวาดจากรูปนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะลงช่วงผมกันก่อนนะคะ ระบายช่วงผม เก็บรายละเอียดช่วงผมกัน นี่นะคะ เก็บรายละเอียดช่วงผมนะคะ ให้เข้มขึ้น ตัดเส้นนะคะ ตัดเส้นกรอบหน้าให้คมชัดขึ้น เน้นช่วง กรอบหน้า มองเห็นไหมคะ เน้นช่วงกรอบหน้าขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็ระบายสีดำ เข้ม ลาก ช่วงผมลงมาเลยนะคะ ระบายช่วงผม ระบายช่วงผมนะคะ ระบายช่วงผมไปเลยนะคะ นี่นะคะ ลาก ด้วยพวกกัน นะคะ นี่นะคะ เป็นรูปที่ วาดจากรูปนี้นะคะ ครูก็จะมาตัดเส้นใต้คางนะคะ ให้เข้มขึ้น เน้นเส้นใต้คางให้เข้มขึ้น เงาใต้คางนะคะ ระบายให้ทั่วนะคะ จากนั้นเราก็มาตัดเส้น ระบายสีเสื้อก่อนนะคะ เรามาระบายสีเสื้อกันก่อน สีเสื้อจะสีแดงนะคะ ออกสีแดง ครูก็จะระบายสีเสื้อ ให้ทั่วเลยนะคะ เราก็ระบายสีแดง สีแดงนะคะ ระบายสีเสื้อกัน ระบายให้ทั่วเลย สีแดงนะคะ ระบายสีแดงให้ทั่ว ระบายช่วงคอด้วยนะคะ ช่วงคอ ส่วนแขนนะคะที่โผล่ออกมาก็จะเป็นสีเนื้อนะคะ สีเนื้อ เราจะลงสีเนื้อช่วง ไหล่นะคะ โผล่ออกมา เป็นช่วงไหล่นะคะ จากนั้นเราก็มาเก็บรายละเอียดนะคะ ผม กัน ใหม่ ใช้สีดำนะคะ รายละเอียดเก็บรายละเอียด สีดำ เน้นขึ้นมานะคะ ช่วง ตรงนี้เราก็จะเน้น ส่วนนี้นะคะ ส่วนผมนะคะ เราก็ลง ช่วงแสกกลางนะคะ เน้นขึ้นมา เน้นช่วง ผมด้านในนะคะ จะเข้มนะคะ แล้วก็เว้นช่วงแสกกลางไว้นะคะ ช่วงนี้ต้อง ลง ให้ เข้มขึ้นนะคะ ช่วงหน้านะคะ ครูก็จะลง ช่วงหน้าให้เข้มขึ้นนะคะ ระบายช่วงกรอบหน้า และคางนะคะ ลงคางขึ้นมา เน้นสันจมูกขึ้นมาใหม่ เน้นช่วง จมูกขึ้นมานะคะ ให้ชัดเจนขึ้น ใต้จมูก สันจมูกนะคะ ตรงนี้ก็ลง สีน้ำตาลแดงทับอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงช่วงหัวคิ้วนะคะ ก็จะเห็นสีน้ำตาลแดง ตัด แสงเงานะคะ ช่วงใบหูนะคะ เพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็ปาดให้ แสงเงา กลมกลืนกันนะคะ นี่นะคะ ลงไปเลย ช่วง ใต้คางนะคะ ให้เข้มขึ้น เน้นคอขึ้นมาเลย นะคะครูก็ มาระบายสีผมให้ชมกันต่อนะคะ เราอาจจะใช้พู่กันนะคะ ลากตวัด เส้นผมก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลายผม ส่วนคิ้วนะคะ เราจะเน้นคิ้วขึ้นมาอีกนะคะ ให้ เป็นเส้นชัดเจนขึ้นมานะคะ ดวงตาเราก็เน้นใหม่อีกรอบนึงนะคะ เน้นดวงตา ให้สี เข้มขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็ใช้พู่กันปลายแหลมนะคะ ลงขนตาให้งอนงามนะคะ นี่นะคะ ครูปูก็มาวาดให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะในการวาดรูปสีน้ำนะคะ ก็ลองนำไปฝึกวาดกันดูนะคะ ลงสีดำน้ำตาล จากรูปนี้นะคะ ครูก็วาดจากรูปนี้ คลิปที่แล้วไม่ได้ให้ดูภาพต้นแบบนะคะ ลืมไปเลยนะคะ พอลากภาพเสร็จนะคะ ลงสีเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าวาดมาจากไหน ครูปูวาดมาจากภาพไหนนะคะ ก็วาดมาจากภาพนี้นะคะ ครูปูก็ซีล็อกมานะคะ ซีล็อก เราก็เลือกรูปที่เราจะวาดนะคะ เราก็นำมาฝึกนะคะ ฝึกฝน พอเน้นช่วงนี้ได้แล้วนะคะ เน้นให้เข้มขึ้นอีกนะคะ ช่วงหางตานะคะ เราจะเน้นช่วงหางตา แล้วก็ลงนะคะ ใช้พู่กันนี้แหละ ลงเส้นขนตานะคะ ตาก็จะได้ดูหวานขึ้นนะคะ ตัดเส้น ดวงตาก็จะดูคมหวานขึ้นนะคะ ลงแบบเบาๆมือนะคะ ใช้พู่กันปลายแหลมเน้นช่วงรูจมูกขึ้นมาหน่อยนะคะ ด้วยสีดำนะคะ เน้นช่วงเงานะคะ เงาใต้คางนะคะ ตรงคอจะออกสีน้ำตาลเข้ม เราก็มา เน้นแสงเงากันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงไหนที่เป็น ครูจะลงสีน้ำตาลแดงทับ แสงเงาอีกหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ ดูแข็งเกินไปนะคะ ใช้สีน้ำตาลแดง ทำให้ซอฟต์ลงนะคะ แสงเงาใต้คางนะคะ จากนั้นแล้วก็ลง ช่วงคอ ดูสีนะคะ ดูสี แยกแยะสีให้ออกด้วยนะคะ ว่ามีสีตรงไหนบ้างนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะ การที่เราจะ สร้างสรรค์ผลงานของเรานะคะ เราก็ ต้อง หนึ่งนะคะ เราก็อยากจะวาดรูปนั้นจริงๆ ชอบรูปนั้นนะคะ เลือกรูปที่เราชอบนะคะ เราจะวาดออกมาได้ดีนะคะ คือเป็นรูปที่เราเห็นแล้วแบบ ปิ๊ง เสียงครูปู ดังปิ๊งเลยนะคะ แบบว่า อยากวาดรูปนี้จังเลย มีแรงบันดาลใจ ท้าทายให้วาดอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะต้องมีความรู้สึกอย่างนี้ด้วยนะคะ มันถึงจะสนุกกับการ วาดนะคะ เพราะว่ามันจะ สร้างความท้าทายให้กับเรานะคะ ว่าเราจะวาดออกมาได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็น ข้อแนะนำนะคะ สำหรับคนที่กำลังหารูปที่จะวาดนะคะ ก็ลองฝึกกันดูนะคะ ลอง หาภาพที่เราอยากวาดจริงๆนะคะ แล้วที่เราชอบจริงๆนะคะ เราก็ จะสามารถวาดออกมา ได้ ดีนะคะ ครูปุ๊กก็ว่ามันก็เป็นพื้นฐานอันดับแรกนะคะ ความชอบนะคะ สำคัญที่สุดนะคะ เราชอบอะไรเนี่ย เราก็จะทำสิ่งนั้นได้ ดีมีความสุขนะคะ ครูปุ๊กก็มาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับทุกคนนะ ที่ สนใจนะคะ ต่อไปก็มาใส่ ต่างหูหน่อยนะคะ ระบายต่างหูเป็นสีน้ำเงินนะคะ จะออกสีน้ำเงิน เป็นเพชรสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่ ระบายต่างหูนะคะ เป็น ประกายนะคะ เป็นเพชรก็ลง ด้วยสีน้ำเงินนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะลงสี น้ำตาลแดงอีกหน่อยนะคะ ช่วงคอตรงนี้นะคะ ช่วงคอตรงนี้นะคะ ลงสีน้ำตาลแดงเน้นขึ้นมานะคะ นี่นะคะ คอ เน้นตรงนี้นะคะ ให้กลมกลืน ส่วน ตรงนี้เราก็เน้นขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า จะจางหายไปแล้วนะคะ เพื่อให้ภาพคมชัดขึ้น ครูจะลง ขนคิ้วนะคะ เพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ขนคิ้วลง ดวงตานะคะ ก็เน้นขึ้นมา ให้ชัดเจนนะคะ ให้คมชัด ต่อไปเราก็ ลากขนตานะคะ ให้งอนงามนะคะ ลากเส้นขนตา จะตวัดขึ้นหรือตวัดลงก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองแบบ แต่พยายามให้ปลายพู่กันแหลมอยู่เสมอนะคะ ก็จะได้ขนตาที่ งอนยาวนะคะ ตรงนี้ตัด ช่วงปากนิดนึง เน้นนะคะช่วง ผม ตรงนี้เราก็อาจจะลง เป็นผมนะคะ ส่วนช่วง ใช้สีน้ำตาลแดงลงกรอบหน้าด้วยนะคะ ปาดช่วงหน้าผากลงมาหน่อย ระบายให้เรียบเนียนนะคะ ตรงนี้ก็เน้นเข้มเลย โมนิก้านะคะ โมนิก้า ครูจะเพิ่มปากหน่อยนะคะ ใช้สีน้ำตาลแดงไปเลยนะคะ ตรงนี้ นะคะ จะได้ ชัดเจนขึ้นมา ส่วนตรงนี้ก็ลง ใต้จมูกนะคะ เน้นตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเน้น เงาขึ้นมานิดนึง นะคะ เก็บรายละเอียดนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็มา วาดให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ ผมแล้วก็เพิ่มเติมน้ำหนักนะคะ แสงเงา นะคะ ตามที่ครูปูแนะนำไปนะคะ เราก็ลงให้เข้มขึ้นอีกนะคะ ตรงนี้ตัดเส้นหน่อยนะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและก็มีความสุขนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ